อันนี้ก็ผ้าห่อศพนะครับผ้าห่อศพที่จะมาทำ เชือกคาดนะครับเชือกคาด อันนี้ก็5 ศพมั้งใช่ไหมกูจำไม่ผิดนะน่าจะ5 ศพแล้วนะ4 หรือ 5วะ4 หรือ 5แน่นะอันนี้ก็เป็นคราบเลือดนะครับ อันนี้เป็นผ้าห่อศพนะครับก็ได้ดูนะครับอันนี้คลุมนั่นนี่คลุมกับผ้าห่อเนี่ย เอามาแบ่งกันนะครับผมนะอันนี้ก็กำลังไล่ทำอยู่นะครับ เป็นเชือกคาดเอวนะครับแล้วก็เป็นข้อมือใช่ไหม ข้อมือนิดนึงแล้วแต่นะครับใครจะไอ้นี่นะครับมันเป็นเครื่องรางโบราณนะครับ ไม่ได้ทำผีมาตั้งนานแล้วนะครับเดี๋ยวเอาให้ดูนะครับอันนี้ก็เป็นราวนะครับที่เราเอาผ้าพวกนี้นะครับเอามาขึงขึ้นรูปเนี่ยนะครับเป็น ฟันเป็นตัวนี้นะครับ ไม่ได้ทำผีมันพอสมควรแล้วนะครับอันนี้นะ อันนี้ก็เป็น เชือกนะครับที่เราควั่นขึ้นมานะครับเพื่อเอามาถักนะครับ เอามาถักเป็นเชือกคาดนะครับนะถ้าเกิดโบราณเราจะมีเชือกคาดหลวงพ่อโชติวัดตโนหลวงพ่อม่วงวัดบรรทวนหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะครับอันนี้ผมก็เอามาทำนะครับอันนี้จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ เชือกคาดเอวนะครับนี่สำหรับผู้ชายครับผู้หญิงก็มีเป็นข้อมือนะครับสำหรับคนไม่กลัวผีแล้วกันนะครับอันนี้นะข้างหลังเป็นสาวสวยหมดเลยนะครับเป็นวิญญาณของผู้หญิงหมดเลยนะอันนี้เป็นวิญญาณผู้หญิงหมดเลยนะครับ ไอ้ใหม่มึงถือกล้องให้กูหน่อยดิฮะเดี๋ยวคนจะได้นี่นะอันนี้จะมาจากนี้นะครับผ้าไหนขี้ผ้าดูแล้วกันนะครับอันนี้ของจริงนะครับ ที่เอามาทำเนี่ยนะครับเอามาเป็น อันนี้ก็ อันนี้ห่อไว้เลยวะเนี่ยนี่นะครับ ก็เห็นคราบได้นะครับคราบเลือดมึงมาใกล้ๆนะครับคราบนะครับ เนี่ยครับอันนี้ทานจากพี่เอนะพี่เอแกอยู่กับศพนะครับแกเจอผู้หญิงสวยๆแกก็เอาผ้าคลุมให้ผมนะครับชื่อก็อาจจะเปิดเผยได้นะครับแต่เปิดเผยรูปไม่ได้ครับเดี๋ยวผมไปดูชื่อก่อนนะ นี่ทั้งหมด5 ศพหรือ4 ศพเนี่ยจำไม่ได้แล้วนะครับอันนี้นะครับดูครับเลือดจริงๆนะครับแล้วติดนะครับมาใหม่ดูเลือดนี่แล้วก็ดูนะครับ ทั้งนั้นเลยนะครับคือเอาเชือกนี้เอาผ้าที่นะครับเอามาคว้านนะครับมาตัดตัดเป็นเชือกนะครับแล้วก็ยังไม่ทำการ ปลุกเสกนะครับอันนี้ก็เห็นคราบเลือดหมดแล้วนะครับอันนี้จะมีคราบเลือดอยู่ตรงไหนวะเนี่ย มีวันหนึ่งรู้สึกจะเฮี้ยนมากนะครับ นะที่ว่ารถ เปิดเองเลยนะครับอันนี้ ก็เหมือนกันนะครับไอ้ใหม่ก็ชำแหละไปบางส่วนบ้างแล้วนะครับชำแหละเอาไปทำบ้างแล้วนะครับอันนี้ก็เลยมาให้ดูแล้วกันนะครับ ใครสนใจก็เดี๋ยวรอแล้วกันนะครับรอให้มันเริ่มจะเสร็จแล้วกันนะครับเมื่อก่อนทำบ่อยมากครับแบบนี้นะครับเมื่อก่อน นะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ทำนะครับพอดีเจอวัตถุดิบนะครับก็เลยมานั่งทำนะครับ อันนี้ก็ใช่นะครับอันนี้นะครับอันนี้ก็ใช่เหมือนกันนะครับพวกนี้นะผมไล่ดูก่อน มึงไปชำแหละบ้างแล้วก็มีใช่ไหม
ครับผม
ชำแหละไปบ้างแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นคราบเลยนะครับเลือดน้ำเหลืองอะไรต่างๆนะครับเราจะเห็นเลย ของแท้นะครับง่ายๆนะของแท้นะเห็นไหม
เห็นครับ
ใคร ชอบสายนี้นะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับมันจะออกมาเป็นรูปแบบนี้ครับรูปแบบเชือกคาดอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ นี่กำลัง ขีดเขียนอยู่นะครับขีดเขียนอยู่นี่ก็เป็นภาพเหมือนกันนะครับให้ดูนะครับกำลังขีดเขียนทับอยู่นะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับลักษณะเป็นเชือก แบบนี้นะครับพันใส่เอวไว้นะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะอยากจะซื้อรักมาลงนะครับรักดำเนาะ
ครับผม
รักดำมาลงแล้วก็ตากให้แห้งนะครับอันนี้มันขาวแล้วเดี๋ยว จะทำเป็นรักดำนะครับเดี๋ยวเวลาใส่แล้วมันก็นิ่มเองนะครับสำหรับเอวนะครับเพราะของเอวนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยอะไรต่างๆได้หมดนะครับวันนี้นะดูแล้วกันนะครับใครที่สนใจนะครับก็รอติดตามอดใจรอแล้วกันอันนี้ก็ เป็น ที่มันฟาดแล้วครับอันนี้ฟาดแล้ว เพื่อเตรียมถักนะครับคือตัดจากตรงนั้นนะครับเอาวิธีทำยุ่งยากครับ แล้วก็เอามาถักแบบนี้นะครับถักแบบนี้นะเพราะว่าเป็นเส้นนะครับเรามานั่งถักนะครับแล้วก็เอาไปเผาไฟครับ นะอันไหนรอดก็รอดครับไม่รอดก็ไฟไหม้ไปนะครับแล้วเผาไฟไปนะครับก็รอ การปลุกเสกแล้วกันเนี่ยนะครับที่หน้าลานมยมนะครับผมข้างล่างก็ทำดีครับทำดีแน่นอนนะครับพวกนี้ นานๆได้ทำทีนะครับ ในรอบกี่ปีวะเนี่ยไอ้เหี้ยกูไม่ทำมาประมาณ5-6 ปีแล้วนะครับอยู่กับผีแล้ว5-6 ปีแล้ว ตั้งแต่พยัน น้องจอยน้องพลอยนะครับแล้วก็มาเนี่ยนะครับศพสวยๆนะครับออกข่าวด้วยนะครับที่สำคัญนะ5 ศพเลยนะครับก็โอเค นะก็เอามาทำเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นผ้าห่อศพทั้งนั้นเลยนะครับก็ขอบคุณตาเอแล้วกันนะครับที่เอามาให้นะครับผมนะเดี๋ยวผมถือกล้องครับเราไปดูนะครับ สำหรับนู่นนะครับก็กำลังทำอยู่เลยนะครับทำอยู่เลยนะครับศาลานะครับโอเค